สวัสดีค่ะ และวันนี้คือ วินาทีประวัติศาสตร์ เราจะมา unbox อัลบั้ม BTS
ชื่อ Album ว่าอะไรคะ
ชื่อ Album ว่า Proof ค่ะ นี่โชว์
เ
เออ
เลยแบบ
อ๊กี่แบบคะอธิบายสิ
Album Proof ของ BTS นะคะ ก็มี 2 แบบ อันนี้คือมาให้ ARMY พูด ARMY อันนี้คือ
Standard ค่ะ Standard Version
Standard Standard Version นะคะ ส่วนอันนี้คือ
ใช่ Compact Version ค่ะ
Compact Version ค่ะเอ
นี่ขนาด standard ยังใหญ่ขนาดนี้นะคะ
อ
เราจะเริ่มจากเปิดจากอันไหนก่อนดี
มันหนักมากเลยทุกคน Compact ก่อนไหมเออ
อันเล็กก่อนไหมอันเล็กก่อนนะ
เอออันเล็กก่อนอันเล็ก
เอาอะไรก่อน
มา
ก่อน
เอาเลยแกะ
อืม
นี่มาแล้ว อุ้ยมันแบบ
เฮ้ยมันขอขอจับขอทัช
จับนะ
โอ้ยดูความแบบสะท้อน
เฮ้ยมันแบบ เออ
ดูความ glam นะคะ
เออ เออ ความ glam ความ
texture
ความกลอส
glam
ความแกรมมี่
ความหรูหราใด
โลโก้มันจะนูนๆหน่อยเนาะ
ใดๆ
แล้วมันก็จะ glam วิบวับวิบวับแบบนี้ เอ
เกรแฮมนะคะ
อ มันเหมือนมันเป็นแบบกระดาษห่ออีกทีนึงเนาะ ซึ่งก็จะดันออกอย่างนี้ได้ อุ้ยดันแล้วดันแล้ว
เฮ้ยมันจะมีการ์ดออกมาเลยปะหรือว่ายัง
ๆตื่นเต้นจังเลย
ยังยังยัง
ยังใช่ไหมโอ้ยลุ้นการ์ดอ่ะ
ไหนอะมึงกูกูลุ้นอะไหนไหน photocard อันนั้นโอเคโอเคกูกูแบบข้ามไปไกลละอ่ะ
เฮ้ย ดันสิดันดัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุกละ
อ่ะด้านแล้วค่ะ
นั่งไม่ติดแล้ว
มันมีอะไรบ้างอ่ะอ่ะ
โอเคอันแรก อุ้ยมือสั่นไปค่ะ
โอ้ยอย่าอย่าสั่นค่ะอย่าสั่นค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็จะเห็นการ์ดแล้วอะ
อุ้ยเห็นการ์ดแล้วเหรอ
บอกก่อนว่าอยากได้แบบ
ไอ้สัส
อยากได้ใคร
พี่วีพี่จินอะไรเงี้ย
อ่าพี่วีกับพี่
เออพี่
พี่วีพี่
จีน
วีพี่จิน
JIN
อุ้ย
เฮ้ยมึงกูเห็นแล้วอะ
เห็นแล้วเหรอ
กูเห็นแล้วอะ
อุ้ยเปิดเลยเปิดเลย
ขอดูด้วย
SUGA SUGA ทุกคนเอิญเอิญมันชอบ SUGA
ขอดูหน่อย
ใช่แต่ว่าไม่ได้แต่มันไม่ใช่บ้านของฉันโอ้ยอยากได้อ่ะ
เออมันชอบชูก้า เออ เออนางชอบ SUGA แต่ว่าฉันได้ เอ
เฮ้ยดู
ออันนี้ข้างหน้านะคะ ข้างหน้า
อ่ะดูข้างหลังดูข้างหลัง
นี่พี่
แรม
เร็ว
SUGA รอเรา ข้างหลังก็จะเป็นนี่
โอ้โห metallic
โอ้
โลโก้
metallic แบบ
โลโก้
จริงเหรอเนี่ย
เกรด A
BTS
อุ้ย
อุ้ย
มึงแต่มึงแต่มันดีมากมันไม่มี
วิบวับวิบวับ
มันแบบวิบวับ
ความแบบ ปลอมใน
เออเออใช่
เงิน
วับ
ใช่ใช่
เลยอ่ะมึง get ปะ
เออ
ไอ้แค่กูก็อวยเกิน เอ้ยของกูของกู
เฮ้ยของเธอเธอได้ใครเร็ว
อยากได้วีโอป้าค่ะ
ซูมหน้าซูมหน้า
อยาก
อยากได้
เฮ้ยวีเห
ได้
วีโอป้า
รออุ้ยฉันก็อยาก
พี่ว
เหมือนกัน
ได้วีแต่
ี
อยากได้วีเหมือนกันอยากได้
ฉันไม่ได้วีว่ะ
JUNGKOOK โอป้าไม่จองกุ
มันจะเพีย
เออ
กเพื่อนกันชินกูค่ะมา
เออ ชินกูนะดู
มาไหน
อันหนึ่งสองสาม
ซิจะได้ไหม
J-HOPE J-HOPE ปะ
เจโฮเจโฮเจโฮ
I love พี่เจออ
อ่า อุ้ยเธอแบบรูปนี้พี่ J-HOPE แบบน่ารักมากอ่ะ
พี่ J-HOPE
เป็นพี่
J-HOPE น่ารักเป็นพี่แล้ว
เป็นพี่กูแล้วเหรอ
สนิทสนิททุกคน
เป็นพี่เลยเออ ทั้งสองรูปอะมันเป็นเหมือนแบบเขาเซลฟี่เองเลยเว้ย
ชอบสีเงินตรงนี้มากเลยมันดูมีความแบบ
เออ
metallic เกรด A พูดแค่นี้เลยละกัน
เออ โอเค
คือแบบกูนึกว่าเหล็กจริงๆ แต่เป็นกระดาษอะไอ้ห่าโคตรปริ้นคุณภาพดีเต็มร้อยมากอ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ย อันนี้อะไรอะโปสการ์ด
เฮ้ยโปสการ์ดเหรอ
เฮ้ยกูได้โปสการ์ดจากกู
เฮ้ยแล้วเธอได้อะไรอ่ะ
แต้มบุญความ
JIMIN จีมินว่ะ
อ้าว กูได้ JUNGKOOK ไอ้สัส
จีมินจีมินโอ้ยตู้แต้มบุญอ่ะ
มึง
แต้มบุญอะ
JUNGKOOK ใช่ปะวะ
จองกุ๊กจอง
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
กุ๊ก
เออเลยใช่
เอามาดูดิ
จองกุ๊ก
ซึ่งแบบก็ไม่หัน
JUNGKOOK
จอง
ข้างอะ
JUNGKOOK
กุ๊ก
มึง
เอ
อ๋อ มันเป็นแบบใช้โปรไฟล์โชว์
อ
เออใช่
ความแบบจมูกความใด
ต่อเอ
เจาะเจาะจมูกเจาะ
อ อุ้ยเป็นรูปที่หันข้างทั้งคู่เลยนะไปดูเลย
ๆอ๋ออันนี้อันนี้อะไรนะ น้องเอิญมันคือเหมือนเป็น recap
อันนี้มันเหมือนเป็นแบบ discography brief ไอ้
ข้างหน้าเขียนว่าอะไรข้างหน้า
อุ้ย
อ้าว
เขียนว่า
อ้าวเซนเซอร์เซนเซอร์
อุ้ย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 
อุ้ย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 
พูดอะไรวะ
หลุดหนึ่งแล้ว
หลุดหนึ่ง
พูดอะไรวะ
จี้
ข้างหน้า
ไม่ได้
เป็น
อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร
เป็น We are
เอ
โอ้ we are
bulletproof เออ
อแล้วมัน
bulletproof นะคะ
ขอดูข้างในหน่อยมันคือ disco discography guidebook รวบรวม
มันคืออะไรเอิญอธิบายไป
Album ที่ผ่านมาแบบ เป็นเหมือนเส้นทางตลอด
ใช่ก็คือแบบเขาปล่อยมาทั้งหมดแล้วกี่ Album
9 ปี อืม
เออ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้จำไม่ได้ เพราะว่าเยอะมากแต่ว่า
ใช่เยอะมาก
อ๋อ รวบรวม Album ทั้งหมด
อันนี้เป็น Album แบบครบรอบ
อืม
9ปีของเขานะ
ครบรอบเก้าปีใช่ มันก็จะเป็นยุคยุคไปจากใหม่สุดก็จะ
เออ
ไม่ไม่
ค่อยๆถอยกลับมา
เออ Butter นู่นนี่นั่น มีวัน
ไม่มีดี
ไปโชว์
ที่มีภาษา
ปุ๊บก็กู
บัตเตอร์
เกาหลีภาษาอังกฤษอธิบายพร้อม
เออพวกกูก็สดเหมือนกันค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
เออ ดีเนาะ
อ้าวมีอีกเหรอ มีอะไรอ่ะ
อันนั้นโปสเตอร์
อ๋อโปสเตอร์มึง
เฮ้ย
มินิโปสเตอ
มึงการโปสเตอร์แล้ว
อยู่ไหนวะโปสเตอร์
ร์
อุ้ยมีอีก เออ โปสเตอร์มันเหมือนกันปะ
เหมือน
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 กัน
กันเหมือน
เหมือนกัน
กันค่ะ
กันค่
เนาะ
เหมือนกันค่ะ
ะ
อันนี้มันคือโปสเตอร์ cover art Album Proof Proof เอ้ย Album Proof
หรอ เออ ใช่
Proof
Proof ค่ะ
ใช่ใช่เป็น cover art
ค่ะ proof proof we are bulletproof ค่ะ
เออ we are
เออ Proof
proof
ผ่านค่ะ
อ่ะ
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้มีอะไร
ไหนข้างในมี
สมุด
สมุด photo อ่าไม่มี
อะไร
เฮ้ย
อ๋อ เป็น
อุ้ยมี
โอ้
สมุด
รูปมี
ย
มันคือ
ไอ้หล่อไหนดูกูขอดูวีก่อน
หล่อทะลุจอเลย
พี่วี พี่วี พี่วี
เออ
ไหนพี่วีกูอยู่ไหน
เฮ้ยฉันก็ชอบ ฉันก็ชอบพี่วีนะ JUNGKOOK จอง
JUNGKOOK ไปเจาะปากมาแล้วหรอ
จงกูแบบหล่ออ่ะมึง
กุ๊ก จองกุ๊กแบบ bad bad เนาะ
เออ bad
look look แบบนี้
เออ
bad ว่ะ
ว้ายลูกรวมค่ะ
อ่ะต่อไหม
เออ ต่อค่ะต่อ
อ่ะ
ต่อต่อ
ต่อ
ต่อมีอะไรอีกบ้างในนั้น
ต่อนี่ก็ไปเป็นเพลงนะคะ
ซีดีปะ
เป็นแผ่น
ซีดีที่บ้านไม่มีเครื่องเล่นซีดีแล้วค่ะแต่ว่า
ซีดีไหนดูหน้าตาซีดีหน่อยสิ
ซีดีเนาะอันนี้เราเป็นซีดี
มีกี่แผ่นมีกี่แผ่นซีดี
มันจะมีหลายแผ่นเหรอ ว้าย
มันมีสามแผ่น
เฮ้ยสามแผ่น
โอ้ยทำไมเธอต้องมีตั้งสามแผ่นเลยอะ
ใช่
อุ้ยทุกคน
อะไร
แต่ละแผ่นมันมีคอนเซปต์อ่า
ยังไงอะเล่า
อ่ะอ่ะอ่ะยังไง
อ่ะยังไง
เล่าอุ้ย
ยังไงยังไงไหนเล่า
เฮ้ย ARMY ตัวจริงว่ะ ARMY ตัวจริง
มาแผ่นแรกก็จะเป็นแผ่น
tie-in เนอะ
รวบรวมเพลง 9 ปีเนาะก็คือแผ่นนี้แผ่นแผ่นนี้ป่ะแผ่นแรกเออใช่
แผ่นไหนแผ่นไหนชี้
ก็จะรวบรวมพวกเพลงดัง
เออ
ๆ ทั้งหลายตลอด 9 ปีที่ปล่อยมา
เออ
แผ่นที่สองจะเป็นเพลงที่แต่ละ
เออ
member เลือกมาเป็นแบบเพลงที่แบบมีความหมายต่อ member คนนั้นอะไรเงี้ยก็รวบรวมมาในแผ่นนี้
เออ
โอ้
ใช่แผ่น
เออ
ยมันแบบ
สุดท้าย
ละเอียดอะ
พิเศษที่สุดเพราะว่าแผ่นนี้ไม่มีในดิจิตอลก็คือเพลงบนเนี้ย
ยังไง
เราจะไม่สามารถหาฟังได้บนแบบ Spotify Apple
โอ
จริงป่ะจริง
Music
้
เหรอ
ใช่
ย
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าแบบกู
มันแบบ
special
ดูดไปลงใน YouTube นี้ได้ไหมอ๋อ
ก็ได้เออก็
ก็ได้
ได้เหรอ
ดูดไปลง
ก็ได้
อ้าวอ่ะ
อ่ะ อันต่อไปค่ะ น้องบีน
ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบ
เอินเต้น
so big นะใหญ่ใหญ่แบบวู้
Okay.
คุ้มอะบอกเลยคุ้มเพราะว่าไม่
แบบแบบจึ้ง
หนักมาก
ใหญ่
แบบสับนะคะ
แบบจึ้งเออ
เออใหญ่ก็หนัก
เออชอบของใหญ่มากเลย
ชอบไหม
โอ้ย
ชอบชอ
ใหญ่
บ
นี่ค่ะทุกคนไปแกะเลยค่ะ
มา
มาค่ะเฮ้ยมึงแกะออก
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
แกะออกมาแล้วมันมีอีกอันนึงที่เราต้องแกะแบบเหมือนแบบเขา protect มาดีมากมึง
อ๋อเออว่า เขาแบบห่อพลาสติกมาอีกหนึ่ง
เขาห่อพลาสติกมาอีก
เออ
สกรีนโลโก้แล้วก็ข้างหลัง Proof
ไม่ใช่แฟ้มตอนเราเรียนประถมนะนี่มันเป็นแบบพลาสติกเกรดเอ
พลาสติกเกรด Made in Korea
แล้ว
มันมันมีกิมมิคการเปิดของอัลบั้มนะมันเป็นแบบเหมือน
ยังไงยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
ประตูเปิดแบบอ๋อทำไมกูผิดด้านผิดด้านผิดด้าน
package design อ่ะผิด
ได้ได้
เออ
เปิดเปิดใหม่เปิดใหม่ตาดาดาตาดาดาเออ
ด้าน เย้
ๆ packaging คือต้องให้นะคะ
คือต้องให้จึ้ง
อ่ะเปิดประตูสู่โลกนาเนีย
ปั๊บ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 
เออเปิดประตู
จริงมึง
นี่ตัวกล่องเขาก็จะมีเชือกไว้
อุ้ยเออว่ามี
ทำไม
กัน
เชือก
ของกูมันไม่พุ่งออกมาอย่างนั้นบ้างอะ
เออมีเชือก อ๋อ สายนี้มันไว้ดึงอย่างนี้
เออใช่ของทำไมของมึงมันออกมาหมดเลยวะ
โอ้ แต่ว่าเราตั้งอย่างนั้นมันก็เลยหลุดออกมาเลย
กูก็เลยแบบหรือของกูมัน
หลุดออกมาเลย เป็นอย่างนี้ ก็เป็นซีดี
สามแผ่น
สามแผ่นเหมือนเดิม
อุ้ย
นะ
มันก็จะเป็น
เออใช่อ้าว
สามแผ่นเหมือน compact เมื่อกี้ปะ
ใช่
ใช่
เหมือนกันคอนเซ็ปต์
เนาะแค่แบบ
ซีดีเหมือนกัน
เดียวกันใช่
เออ แค่แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อ้าวเฮ้ย photocard หรือยังอ๋อตื่นเต้น
อันนี้คือ อันนี้คือ
อันนี้คือ photocard แล้วเหรอ
อันนี้คือ
ไม่รู้อะ
เชียร์ไม่กล้าเปิดอ่ะ
มันคือสิ่งที่ต้องลุ้น
ไอ้นี่ตื่นเต้นจริงอะเนี่ย
อันนี้อันนี้คือไฮไลท์ไฮ
มันเหมือนซองอ่างเปาอยู่นะ
มันคือไฮไลท์
ไลท์อะไฮไลท์
อยากได้พี่ JIN กับพี่ V อะเมื่อไหร่จะมา มาให้เหอะเฮ้ย
เราจะเปิด
มันมีเยอะมาก
มันมันดูมีหลายอันอะ
เอาเอาดู photocard ก่อน
อันนี้อาจจะไม่สุ่มปะเอาจริงๆ
อ่ะ
อันนี้คือ photocard ปะ
ไม่รู้อะ
เหรอวะเอ้ยเขาบอกสุ่มนะ
เอออันนั้น photocard
เฮ้ย
สุ่ม
อุ้ย
อุ้ยเจโฮ
J-HOPE เมื่อกี้ได้ J-HOPE ใช่ไหมอันนี้ฉันได้ J-HOPE
ใช่ กูได้เจโฮปเฮ้ยอย่าบอกนะกูได้เจโฮปเหมือนกันอะ
โอ้ย ชอบผมสิ่งนี้
ดูว่าข้างหน้าเขาจะเป็น
เออกูจะได้ J-HOPE สองคนแล้วนะ
รูปซูมหน้าเนาะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นรูปด้านหลัง เอ
เอ
อุ้ยแบบ back
อ
อ
แบบข้างหลังเดินแบบ ว่า feel แฟน
front back
feel แฟนแบบเดินนำไปไกลมากไม่รอกู
front back เออ feel แฟน
อ่ะเธอสิ
เลย
SUGA ใช่ปะ
จริงๆฉันเห็นแล้ว เออ ฉันชอบ SUGA แต่ว่าจริงๆ ฉันเห็นแล้วเมื่อกี้เปิดพวกเธอจะต้องกรี๊ด
ได้ใคร
อุ้ย
แลกกันเนี่ยอุ้ย
ล้นล้นเอามานานคนนี้ของหนู
อ่ะพี่วีหนึ่ง
โอ้ยอยากได้อ่ะ
อ้าวทำไมกูไม่ได้
พี่วีอุ้ย
อะเออกูยังไม่เปิดเลยเนี่ย
นี่หัน เอ้ย อันนี้หันหันหลัง
อ๋อ มันจะเหมือน
เออเป็นพี่
โอ้ย
กัน
วี
มึง
กิมมิกเหมือนกันอันเนี้ย
เออใช่มันจะแบบเหมือนถ้า
คือ
pose จะคล้ายๆกันแบบว่าข้างหน้าคือ
เออข้างหน้าคือเป็นหันหน้า
เป็นข้างหลัง feel
close up
ข้างหลัง
แฟน
ข้างหลัง feel
เป็น
แล้วทำไมเขาใส่กระโปรง
หลัง
แฟนเออ
ด้วยอะมึง
อะไรนะ
ชาย
ทำไมเขาใส่กระโปรงด้วยอะ
ชายเสื้อ
เออ
อ๋อเหรอ
อ้าวของเธอ
อ่ะของกูบ้างนะ
มาไหน
เห็นบ้าง
คะขอให้ได้
อะไร
ไหน
เฮ้ยอะไรอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนเหมือนกันเหรอ
สีฟ้า
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันกับของฉันว้าย
เหมือนกันปะ
อุ้ยเหมือนกัน
กูได้เจโฮมึงกูได้
เจโฮเหมือนกัน
J-HOPE สองอันแล้วหรือว่าพรหมลิขิต
จริงหรือว่า
หรือว่
จริงเขา
อุ้
า
เลือกเรา
ย
เขาเลือกเราหรือเปล่า
เขาเลือกเราแล้ว
รูปเดียวกันเหมือนกัน
อยากได้กระโปรงที่เขาใส่จังเลยอะ
ไม่ใช่กระโปรง ต่อไปอันนี้เป็นอะไรเขาเรียก
ต่อไปข้างในนี่มันมันมันมีหลายอันมากเลยอ่ะแต่อันเนี้ยสุ่มปะทำไมนี้มันไม่เหมือนของของอันอื่นอ่ะ
อุ้ย เฮ้ย
มึงมันมีอันนึงที่สุ่ม
อ๋อ
มันมีอันเนี้ยสุ่ม
ใช่ อันที่สูงมันคืออันที่
อ๋อเหรอ
อันที่สุ่มคืออันสีขาว
เป็นแบบ metallic อะมึง
เธอ ได้พี่จินข่าวมันจะได้พี่จินพี่จินม มาแล้วพี่จินมาหาฉันแล้ว ก็คือนี่มันจะมีสีดำ
โหอันนี้ไม่ได้ทุกคนเลยว่ะ
สีดำคือได้ทุกคนทุกคน
เออ
แต่ว่าสีขาวอะคือสุ่ม
เออ
ซึ่งฉันได้พี่จินจ้า
เฮ้ยทำไมของกูโลโก้มันผิดอ่ะ
โลโก้มันเป็นแนวนอนวะ
เออทำไมโลโก้ของกูเป็นแนวนอนวะ
อ่าอาจจะ special ก็ได
โอ้ย
เออสเป
พิเศษ
้
อุ้ย
เอ้ย เออจะเป็นส
เออ
เฮ้ย
เปรย์
อ่ะหนึ
หน่ึ่งสอง
งสองสาม
สองสามเป็นการรวมปะ
สาม การ์ดรวม
การรวมเอ้ยของแบบของของ rare เนาะของ
แรของเออเธอ
จริงเหรอ
rare เออ
คือการ์ดรวม เอิญเปิดเร็วเปิด
เอิญเอิญเปิดเร็วหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ชอบอันนี้คืออีก main หนึ่งของเขา
มึงเออจะร้องไห้แล้ว
ฉันก็อยากได้ RM บอกเลย
มึง
เลิศ
อ่ะมาดูรูปรวมดีรูปรวม
หมดแล้วว่าหมดแล้ว
อารมณ์
รูปรวมเธอก็ได้รูปเดียวกันกับฉัน
เหมือนเหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิม
ใช่รูปเดียวกัน
อุ้ยพี่วีหล่อมาก พี่วีหล่อมาก
เฮ้ย
หล่อทุกคนมุ้ยเขาหล่อทุกคน
เอ
เออ
ค่ะเออ
เขาหล่อทุก
อ
จุกจุกจึงจึง
คน
photobook นี่หรอ
อุ้ย photobook
ใหญ่อ่ะ
photobook
photobook ใหญ่มาก
ใหญ่มากจุกมาก
เฮ้ย เขารวมทุกบั้มทุกเพลงอยู่ใน
เออ
มึงมันมันไม่มีโปสการ์ดแล้วเหรอ
photobook นี้
นี่กูยังไม่ move on เลย
อยากสุ่มอีก
มีแค่นี้เหรอเนี่ย
เบนดูสิ
ชอบการเปิด photocard
โอ้ยสวยสวย
เฮ้ย มันมีสองเล่ม
อีกเล่มหนึ่งเป็นอะไรเปิดเลย
มันมีสองเล่ม
อีกแล้วมัน
รูปแบบว่า
เปิดเลยเปิด
คืออะไรอ่ะ
รูปรูป
เปิด
เออว่ะ
รูปที่แบบไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนหรือคะหรือเปล่าคะ
เฮ้ยมัน มันคุ้มไป
มันมีอีกเล่มป่ะเอาดีๆ ข้างล่างมันน่าจะมีอีกเล่ม
มันคุ้มปะ เฮ้ย จริงทุกคน
มึงแต่ถ้าพอมันเป็นแบบ metallic แบบนี้มันต้องมีอะไรพิเศษ
มันมีสามเล่ม
หรือเปล่าวะ
ก็คือการสุ่ม photocard อีก
เอ อ
หรือว่าสุ่มสุ่ม photobook อีกก็คือสุ่มเป็นชาติก็ไม่หมดอ่ะ
สุ่ม photobook
ไม่ได้ทั้งหมด
จริง
อ่ะ อีกเล่มหนึ่ง อีกเล่มหนึ่ง สามเล่มมาอุ้ยหนึ่งสองสาม อันนี้เล่มที่สี่
หามีอีกเหรออ๋อเป็นเนื้อเพลงเป็นเนื้อ
แบบให้ให้กูดูข้างเยอะๆป่ะ
โ
เพลง
แต่ก็หมดแล้วใช่ไหมคะ
อเค
หมดแล้วหมดแล้ว
เป็นเนื้อเพลง
เป็นเนื้อเพล ง
โอ้ยเขาใส่ใจนะเนี่ยแจกเนื้อพงเนื้อเพลงด้วย
โอ้ ไปฝึกร้องตาม
จริง
แรปได้ปะน้องบิน
มึงว่า
เอ้ย ต่อไป
โปสเตอร์ใหญ่อยู่นะ
โอเคไม่มีแล้วโปสเตอร์
โปสเตอร์ใหญ่
ยิ่งใหญ่อ่ะ
โปสเตอร์ใหญ่มันเหมือนมันได้เหมือนกันปะ
เราได้เหมือนกันทุกคนปะ
ได้ไม่ไม่สุ่มหรอกสุ่มโปสเตอร์
อืม
โอ้ยหล่อทะลุโปสเตอร์เลยอ่ะ
สุ่มโปสเตอร์ก็แบบฆ่ากูเหอะ
โอ้ย
อุ้ยมึงใหญ่มากช่วยกูแกะหน่อย
โอ้ยใหญ่
โอ้ยใหญ่
เอ้ย
มาก
มากโอ้ยจุกจุกไหนคะ
ชอบรูปนี้มาก
ชอบคนนี้ค่ะ
รูปนี้ด
มันคือีรูปรูป
เห็นเห็น
cover art อัลบั้มนี้ปะ
ผมไม่เห็น ใช่ มันคือเหมือนแบบ
เออ
concept photo
แล้วก็สุดท้ายแบบท้ายสุดนะคะ Twitter Twitter account เราคืออะไรเนาะเดี๋ยวเราไปขายกันเราเราเรียก
เออทวิตเตอร์เขา
เราจะส่งต่อ
แฮชแท็ก BANGTAN market นะ
Album นี้
ใคร
ตลาดนัด BANGTAN
ใครอยากได้ติดต่อ
ไม่ค่ะ เราไม่ทำแบบนั้น
ไม่เราต้องไป เราต้องไปซื้อของ official
เอ
ใช
เนาะ
อ
่
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
ในไทยหาซื้อได้ ที่ไหนในไทย
ในแอปส้มแอปส้ม
แอปส้มเออไปซื้อได้ในแอป
เออแอปส้ม
เรา
ส้มในค่ายเพลงค่ายหนึงแหละ ขายอยู่ใน
ที่ของ official ในแอปส้มเนาะ
เออในแอปส้ม
อืม
ใช่ เราควรต้องไปอุดหนุนนะคะ
ไปกด ใช่
ใช่สินค้าถูกลิขสิทธิ์
Official ใช่ เพราะว่ามันจะได้เป็นกำลังใจให้กับศิลปินค่ะ ว่าเราไปซื้อของเถื่อน
อ๋อ มันนับยอดบั้มด้วยนี่
ใช่มันนับยอดเข้าบ้างเอ้ยไม่ใช่นับเข้าชาร์ต
ใช่ ถ้าเรา
ใช่ใช่ใช่
เออเดีว่ะ
อกอิ่มใจ
รอคอยมานานในที่สุดเราก็จะได้ยังไม่อิ่มหรอ
กูยังรู้สึกไม่อิ่มกับกับความพนันของกูที่เมื่อกี้
พอพนันอยากพนันอีก
กูอยากได้อะไร
อยากเล่นการ
อยากพนัน
ไม่รู้กูอยาก
พนัน
อีกก็
รู้
อีก
ต้องไปซื้อเอ
ไปซื้ออีก
ก
อ่าถูกต้องเดี๋ยวกูไปเหมามาอีกสักสิบอัน
ต้องแกะอีก
เออ
เปิดแม่งทั้งวันค่ะ
เออโอเคค่ะ แล้วก็ลาไปก่อนนะคะวันนี้สำหรับคลิป Unbox Reaction นี้ของพวกเรานะคะ
ค่ะ
กับ ARMY ตัวจริงที่นั่งอยู่ตรงนี้
อย่าลืม อย่าลืมอะไรบ้างไหม
สนับสนุนวงนี้อย่าลืมสนับสนุนอย่าลืมไปฟังเพลงอย่าลืมไป stream นะคะ
เอ้ยอย่าลืมไปฟังเพลง
เพลงใหม่
เพลงอะไร ชื่อเพลง
Yet to come ค่ะ
Yet to come
Yet to
Yet to
ค่ะ
come
come ค่ะ
เพราะมากๆ เพลงนี้เป็นเพลงภาษาเกาหลี
ใช่เป็นเพลงภาษาเกาหลีที่เขาไม่ได้ปล่อยมาสักพักแล้วเนาะ
ไอ ใช
เออ
ใช่ก่อนหน้านี้เป็นเพลง่ภาษาอังกฤษหมดเลย
อืมถ้าใครคิดถึงไวบ์เกาหลีก็
ใช่ไป
ไปฟัง
ไปฟังได้
ไปฟัง ไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บนไปนะคะทุกคนค่ะ
ไปตรงไหนคะตรงนี้
subscribe ตรงตรงนี้ค่ะกิ๊ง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 
ตรงนี้กิ้งกิ้ง
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เย้ ปิดไปด้วย อันนี้